สวัสดีครับ ผมนายอัฟฟาน จิอุบงครับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยะรังนะครับ ศูนย์ข่าวเที่ยงวันกันเองนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่เชียงรายครับ ภาคเหนือของประเทศไทยนะฮะ ซึ่งวันนี้ทาง สกร. ระดับอำเภอยะรังนะฮะ ท่าน ผอ. เรวิน พลเพชร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยะรัง พร้อมด้วยผู้บริหารในสังกัดนะฮะ มอบเงินเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ โดยมีนายเอกราช ชวีวัฒน์นะครับ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนางคนึงนิต วันนิตนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นผู้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคต่อพี่น้องที่ประสบภัยอุทกภัยทางภาคเหนือจังหวัดเชียงรายครับ วันนี้นะครับ ศูนย์ข่าวเที่ยงวันกันเองนะครับ แล้วก็ทีมงานก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ มาพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันนี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ